ไฟนะครับนี่ สายไฟเส้นนี้นะครับ จิ้มนะครับ จิ้มนะครับ สวัสดีครับ มาดูคลิปนี้นะครับ ผมจะสตาร์ทรถโดยไม่ โดยไม่ใช้กุญแจนะครับ โดยเราจะ jump start ผ่านรีเลย์นะครับ มี มีพี่คนหนึ่งนะครับ คอมเมนต์มาว่าถ้าเรา ไม่มีกุญแจหรือ สวิตช์กุญแจมีปัญหาจะสตาร์ทรถติดหรือไม่นะครับ ผมก็ได้ตอบคอมเมนต์พี่เขาไปแล้วว่า มันไม่มีไฟไปจ่าย solenoid ไม่มีไปกล่อง ไปกล่อง มันอาจมันก็ไม่ติดนะครับ แต่ผมยังไม่ทดลองนะครับ เดี๋ยวมาชมคลิปกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้สายไฟเส้นเดียวนะครับ ในการสตาร์ทรถโดยไม่ใช้กุญแจนะครับ กุญแจ กุญแจนี่คืออยู่กับผมนะครับ เปิดกล่องกันครับ เปิดกล่องก็มาดูรีเลย์สตาร์ทนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ เห็นไหม รีเลย์สตาร์ทก็คือเนี่ย หนึ่งสองสามตัวนี้นะครับ นี่รีเลย์สตาร์ท เห็นไหม โอเค เดี๋ยวเราจะเอารีเลย์นี้ออกนะครับ ซึ่งรีเลย์มันค่อนข้างจะออกยากนะ เดี๋ยวตัวกาวออกก่อน ออกแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเสียบตัวนี้ไว้ที่เดิมครับ ตัวนี้ไว้ที่เดิม โอเค ตัวนี้ก็คือรีเลย์สตาร์ทนะครับ นี่ รีเลย์สตาร์ท เดี๋ยวเราก็มาดูซ็อกเก็ตว่ามันอยู่ยังไงครับ นี่เห็นไหม ตัวนี้นะครับ เรามาดูขั้วสามสิบนะครับ สามสิบกับแปดสิบเจ็ดนะครับ นี่สามสิบแปดสิบเจ็ดเป็นหน้า contact แปดหกแปดห้าเป็นคอยนะครับ เราจะไม่ผ่านคอยนะครับ เราจะจ้ำสามสิบไปแปดสิบเจ็ดเลย วิธีดูก็นี่มันจะอยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับ มันจะอยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่ ก็คือ สามสิบนี่คือไฟมานะครับ สามสิบกับแปดสิบเจ็ดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็คือจะจ้ำตรงนี้นะครับ นี่เส้นนี้มาเส้นนี้ เดี๋ยวจะวัดดูว่าไฟสามสิบมาหรือเปล่านะครับ ใช้ไขควงวัดไฟนะครับ ไป ตรงหนีบนะครับหนีบขั้วลบนะครับ เรามาเช็คดูว่าสามสิบไฟมาป่ะครับ อันนี้สามสิบนะครับเนี่ย มันจะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ สามสิบ นี่สามสิบนะครับนี่ไฟมาครับ เห็นไหมครับ ขั้วที่ผมจิ้มอยู่ตรงนี้ก็คือ สามสิบนะครับนี่ สามสิบนะครับ ตรงข้ามก็คือแปดสิบเจ็ดตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้แปดสิบเจ็ดผมจะจ้ำสามสิบกับแปดสิบเจ็ดมาถึงกันนะครับว่ามันจะติดหรือเปล่านะครับ โดยเราจะไม่ โดยเราจะไม่บิดกุญแจนะครับ กุญแจอยู่ตรงนี้นะครับนี่กุญแจนะครับ ดูนี่ กุญแจ โอเคมาดูว่าจะติดหรือเปล่านะครับ กุญแจ กุญแจวางนี่นะครับ โดยใช้สายไฟนะครับนี่ สายไฟเส้นนี้นะครับ จิ้มนะครับจิ้มนะครับ นี่สามสิบ จะติดหรือเปล่านะครับดูนะครับ ไม่ติดนะครับเห็นไหม ไม่ติดนะครับ สรุปก็คือไม่ติดนะครับ อ่าดูอีกรอบนะครับ เพราะว่ามันไม่มีไฟไปจ่ายโซลินอยด์นะครับ ดูนะครับ ดูใหม่นะครับตอนนี้ผมถอดไมค์ออกอ่ะดูนะครับ วันนี้สามสิบไฟมานะครับ อืม ดู มีไฟนะครับ ไม่ติดนะครับทุกคนโอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็มาเทสให้ดูแล้วนะครับ ว่าถ้าไม่เสียบกุญแจตัวนี้ มันจะไม่ติดนะครับ โอเคนะครับขอบคุณครับ